ครับผมสิพาไปเบิ่งอุปกรณ์ที่สิพามาอุดรอยรั่วหลังคานะครับ อันนี้ก็เป็น ยางนะครับยางที่ผสมกาวยางมะตอยที่เขาใช้ใน งานหลังคานะครับ หลังคากระเบื้องครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ผมปะไว้นะครับ ผมปะขึ้นด้านบนไปหาดังนะครับ ด้านบนนะครับ จากจุดศูนย์กลางที่น้ำหยดลงเข้าไปใน ฝ้านะครับ ผมใต้หลังคานะครับสองเมตรสามสิบครับปะขึ้นไปปะขึ้นไปเลยครับผมโอ้มื้อนี้ ใครอยู่มีเมฆมาบังแดดครับ อ่านี่ครับ ศูนย์กลางเราก็แปะขึ้นไปครับผม แปะขึ้นไป อ่าตามรอยต่อของแผ่นหลังคานะครับ หรือตามขอบสันหลังคานะครับ ตรงนี้เป็นขอบสันหลังคานะครับ เป็นส่วนโค้ง ปะครับผมอุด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 ไว้เลยครับเราก็บ่รู้ว่ามันรั่วลงไสแต่ว่า ความเป็นไปได้มันก็สิรั่วบริเวณด้านบนนะครับน้ำมันไหลจากที่สูงไปหาที่ต่ำนะครับ อ่าเราก็ปะด้านล่างนำก็ได้ครับนิดหน่อยครับผมอ่า กันไว้อ่าทีนี้เราก็ปล่อยให้แห้งเลยครับรอฝนตกมานะครับ โอ้ <laughs> ผู้ใดว่า อ่าครับเราก็รอให้ฝนตกลงมาใส่ เพื่อที่ตรวจสอบว่า มันสิรั่วลงไปอีกบ่หรือว่าจุดที่เราปะนี่ถูกต้องบ่นะครับเราจั่งค่อยมาทาสีอะคริลิกหรือว่าสีน้ำมันอีกรอบหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ